เสียงซอร้องเพลงคอท่านเล่น
ไป
เสียงหน้าและเสียงแค้นจะต่อและเสียงต่อต่ออีนางงอโอ้ยแค่
เจเจ เจ เจ
สวัสดีครับ นี่ สวัสดีพี่น้องแฟนๆครับ มาอีกแล้ว เว้าข่าวเว้าคลิปกัน กับบนรถ โดเรมอนครับ โดเรมอนสีขาว นะครับ เสร็จจากงาน ไลฟ์ กาแฟ พ่อโจอุ๋งอิ๋งครับ อืมแล้วก็ เฮาก็จะไป คุยเกี่ยวกับบท นะครับ อืมเกี่ยวกับภาพยนตร์ ค่ายออครับ โปรดักชั่น ยิ่งใหญ่สำหรับ สาวน้อยเพชรแพง แล้วก็ ของคนอีสานเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าคำว่าค่ายออนะครับ ความเชื่อเหล่านี้ ครูบาอาจารย์นะครับ เฮาเกิดขึ้นมาเฮาก็พ้อเลยครับ ชั่วอายุคนช่วงนี้นะครับเฮาก็พ้อเลยก็ยังเกิดขึ้นมาเนี่ยเฮาก็พ้อเลย บอโจแล้วเกิดขึ้นมาเฮาเราก็พ้อเลย นะครับ น้องหญิงก็จะไปด้วยครับ นี่นะครับ แต่นะครับสำหรับคลิปนี้ครับสิมา อ่า ยกคลิปบางช่วงบางตอนนะครับระหว่างไลฟ์สด น้องอิงนะครับเพิ่นได้เขาเอิ่นว่าชิมราง ร้องก่อนล่ำให้พ่อพ่อแม่แม่ นะครับอยู่ในไลฟ์เนี่ยได้ฟังได้เบิ่งกันนะครับเป็นเพลงอย่างเดียวไปเบิ่งช่วงท้ายครับ อ่าเดี๋ยวไปดูช่วงท้ายกัน ม่วนบ่ม่วนนะครับ กะบ่ใช่สาระสำคัญนะครับสาระสำคัญก็คือ มีการฝึกฝนครับมีการฝึกฝนมีการเรียนรู้นะครับบ่มีไผเกิดมาแล้วก็ร้องได้หรอกนะครับ และที่สำคัญนะครับ ต้นทุนเนี่ยมีดีอยู่แล้วนะนะครับแม่ครูเพิ่นก็ได้เว้าไว้บอสโจแล้วก็ได้มอบให้แม่ครูเด้ นะนะครับในการสอนลำเพลินนะครับ อืมเคี่ยวเลยนะครับ ว่าตรงๆกันเลยว่าเคี่ยวนะเคี่ยวให้เป็นเหมือนกะทิ นะครับกะทิก็มาจากบักพร้าวมันมาครับน้ำขาวๆนี่ละบักพร้าวเนี่ย ไปเคี่ยวจนให้มันมันแตกนี่ก็เหมือนกันนะครับ บอสโจแล้วก็หวังแบบนั้นเลย ครู่เพิ่นกะจนได้ออกปากแล้วครับว่า น้องอิงนี่มีต้นทุนเสียงดีอยู่แล้ว นะครับอยู่ที่ว่าเฮาสิเคี่ยวออกมานะครับ ได้มากเพียงใดนะครับมากน้อยเพียงใด อยู่ที่การฝึกฝนของตัวเองด้วยนะครับในเมื่อต้นทุนมีอยู่แล้วศิลปินทุกคนล่ะครับ ถ้ามีต้นทุนดีอยู่แล้วครับขาดการฝึกฝนขาดเวทียืน
นิกกี้หยุดหยุดหยุดก่อน
อ่ะพี่น้องครับกะนี่แหละก็คือถือว่าบอสโจเล่าคิดบ่ผิดหรอกครับ ที่ใส่คำว่าศูนย์หน้า สำหรับน้องอิงในฤดูกาลนี้กันแบบเต็มตัว นะครับศูนย์หน้าเพชรบ้านแพงเด้เราเคยว่าไว้เพราะหยังที่มันก็จะ ผลงานการันตีในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ อ่า หนึ่งละศิลปินที่มาใหม่ นะครับก็ได้เบิ่งว่าเอ้ย กว่าสิเป็นอุ๋งอิ๋งได้เนี่ย มีต้นทุนดีไม่พอนะครับ มีแรงผลักดันที่ดีจากผู้สร้างนะครับก็คือบอสโจนะครับ แล้วเป็นหยังติเล่าคือผลักดัน นะครับมันบ่แม่นแค่คำว่าของความเป็นลูกนะครับเพราะว่า เบิ่งถึงความตั้งใจนำ นะครับอดตะลับครับไปนอนพอพาไปไสกับไปนะครับไปออกงานไสกับไปอ่าบางเทื่อเป็นหยังน้องอิงก็ไม่ซ้อมถึงไม่ซ้อมเห็นบ่ตะกี้มีดราม่ากันคือบ่เห็นน้องอิงมาโดมคือบ่เห็นน้องอิงมาซ้อม คือบ่มางานนั่นนี่ของพ่อโจนะครับ ก็นี่แหละครับ พ่อคนอื่นหยุดน้องอิงทำไมไม่ได้หยุดนะครับนี่แม่นบ่ล่ะ เห็นบ่ครับหลายๆการกระทำนะมันตอกเขาเรียกว่าตอกกับหน้าคนที่เขาเคยดราม่าให้ นะครับ ผลงานเป็นตัวพิสูจน์นะครับ อืม นี่ละมันนี่ ผู้กำกับมันก็สิ ต้องการแหละครับสำหรับภาพยนตร์ค่ายออกต้องการรู้ตัวตนที่แท้จริง ของน้องอุ๋งอิ๋ง ก็คิดบ้างครับพี่น้องครับว่าความเข้มข้นของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี่สิขนาดใด นะครับแต่ถึงถามว่า story มันบ่ครับ ถ้าถามว่า story ของน้องอิงเนี่ยพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนำ YouTube ก็ได้มันบ่ อ่าหรือว่าไปหาหลายคนก็ฮู้แล้ว ก่อนที่น้องอิงมาอยู่สาวน้อยอีหยังจังใดแล้วก็หลังจากน้องอิงมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นยังไงฮู้เบิดเบิ่งใน YouTube ก็ได้แม่นบ่ครับไปถามไปหาฮู้เบิด แต่นะครับ ทีม ผู้กำกับกับผู้เขียน อ่า พี่ไม้กับพี่ เอียงเนี่ยนะครับเพิ่นอยากได้ ตัวตนของน้องอิง เพื่อที่จะนะครับ นำไปใส่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ฉะนั้นครับ ถ้าเป็นสตอรี่ธรรมดาทุกคนรู้แล้ว ภาพยนตร์เรื่องค่ายอ่อนนี่ มันก็จะเป็นภาพยนตร์ที่ทุกคนยังไม่รู้ตัวตนของน้องอิงมันจะปรากฏในภาพยนตร์เรื่องนี้ สิบห้าบาทไหมพี่ อ่า ตอนนี้กำลังขึ้นทางด่วนรถติดพี่น้องครับในกรุงเทพ นี่หลากอะออกมาแล้วนำคนกันออกมาครับ ภารกิจหลายครับมืออื่นกะ พรุ่งนี้ไม่ใช่แค่ไลฟ์สดของกังนำนะครับ ก็จะมีภารกิจอื่นด้วยนะครับก็จะมีภารกิจอื่นด้วยสำหรับพ่อโจนะครับสำหรับบอสโจให้ก็ศูนย์หนาน้องหนาวงนะครับหลายคนศิลปินบุคลากรทุกคนนะครับ ก็หวังเพิ่งนะครับ อืมคือว่าแบกรับความหวังของไผหลายๆคนบางคนก็จะบ่เข้าใจดอกอ่าบางคนก็ก็คือที่ผ่านมาเห็นบ่บางคนศิลปินบางคนด้วยซ้ำนะครับ น้อยใจผู้บริหารน้อยใจบอสโจพุ่นแหละนะครับบ่สนใจอีหยังจังใดนะครับแต่ถ้าได้ฮู้อีหลีก็โอ้ยกว่าสิได้นอนตีสองตีสามมื้อคืนก็ตีห้าคือเก่า นะครับอืมสำหรับซีรีส์สาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับจะปล่อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง บอสโจได้เว้าแล้วครับเป็นในคลิปเดียวผมเว้าไปเบิดเลย เออสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ อาทิตย์หน้า อี พี ที่สอง น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อี พี ที่สองนี่สิมีอีหลาพร้อมสิได้รับบทแนวใด นะครับวันพฤหัสนะครับสัปดาห์หน้ารอได้เลยสำหรับตอนนี้เบิ่ง อี พี แรกติด นะครับ สูงที่สุดคือสิบมาแรงปรบมือสวดๆครับนี่ ให้ทุกคนล่ะครับเริ่มไปตั้งแต่พ่อโจตั้งแต่ production เพิ่นนะครับทีม production ทีมนักแสดงนะครับรวมไปทั้งเจ้าของสถานที่นะครับเพิ่นให้ความสะดวกอำนวยความสะดวกแบบเต็มที่มากดึกดื่นขนาดใดนะครับเฮียนเพิ่นน่ะเพิ่นก็ให้ทายนะครับถือว่าสุดยอดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างคือองค์ประกอบกันน้องหญิงจะได้รับบทเป็นอะไรเนี่ยถาเบิ้งนะครับตอนนี้ก็มีคนแปะอยู่เหมือนเดิมครับโอ้ยน้องหญิงมาแป๊บเดียวมาแค่ฉากจบบ่แม่นดอกถาเบิ้งก็แล้วกันครับ เออเพราะว่างาน production แบบนี้มันไม่ใช่การถ่ายคลิป real ๆนะครับอาจจะเคยชินหรือเปล่าดูคลิปแบบ real ๆนะครับนี่มันคือภาพยนตร์หนังสั้น อ่าเขาจะถ่ายเป็นช็อตๆแล้วนำมาตัดเป็นเรื่องราว นะครับมันบ่แม่นคือแบบว่าถ่ายไปยังสิแล้วก็เบิ่ง อืมมันมันคนละ production กันคนละแบบ นะครับ มีมุมกล้องมีหยังนะครับโยกตัดไม้เว้าไม้อยู่หั่นนะฮะ คือจนมือสุดท้ายก็เลิกตีสอง นะเห็นมั้ยล่ะครับเลิกตีสองนะครับฉะนั้นก็ฝากไว้นำนะครับสำหรับสาวน้อยเดอะซีรีส์ แล้วก็กลุ่มปิดครับ ในส่วนของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเปิดฤดูกาลเปิดวงนะครับสาวน้อยสองวันที่สามสิบเอ็ดสิงหานะครับบัตรก็ร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับที่เพจเนี่ยก็คือซื้อเพจก็ ซื้อบัตรออนไลน์ นะครับกลุ่มปิดสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับทักไปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้กะโชคดีไม่ใช่พี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจเด้อสวัสดีครับ ไปเบิ่งคลิปกันครับ
เสียงสอร้องเพลงคอท่านเล่น ไป ตุ้มตุ้มตุ้ม เจ๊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  ตุ้ม หัวถึงแม้นะรอเราขอให้ใจเราไม่แทนขอรักแน่แน่ถึงก็บ่จมอักสิก้มหน้าบ่สิยอมยาหัวกัน จนเงินไม่ใช่ของสำคัญซึ่งกันและแค่นั้นเป็นพอ หากชอบแล้วนอติดต่อหงทองนั้นไปกอดนอน รับรักน้องหน่อยอย่าให้คอยละเวว่าอาวอนเกี่ยวกันก็ละกันเกี่ยวกันก้อนเกี่ยวกันก็ละนั่งก็ละนั่งพี่ จึงได้จะสิได้เป็นของพี่สนองไม่ตีน้องแน่เป็นหยังอย่าลับตาสั่งกันเด้ออาย หงทองไม่เคยรักใคร